สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ รวมทั้ง4นอยนะคะพี่น้องจ๋าก่อนไปรับชมเราก็มาดูผลของวันที่2กันก่อนนะคะ วันที่2นะคะนอยเฉพาะกิจออก758นะคะ ล่าง29นะคะ58 758แอดหลุดไปเนาะส่วน29นะคะพี่น้องจ๋า29มาในตารางเด่นนะคะ อันนี้29มาในตารางนะคะแต่ว่าตัวที่แอด จับคู่ไม่มานะคะ แล้วก็พิเศษนะคะ715ล่าง34 15เด่นที่3มานะคะล่าง34เด่นที่4มา15แอดไม่มี34มาในชุดกันตัวที่แอดเน้นนะคะ แล้วก็ปกติ138 38แอดหลุดไปนะคะมี18กับ28 48มา38เนาะ ล่าง36แอดหลุดไปนะคะส่วนใน VIP นะคะ818 18มาในตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะแต่มาในชุดกันนะล่าง15อันนี้ก็หลุดไปนะคะ มาเฉพาะ34กับ18ตัวตรงแล้วก็เป็นตัวที่แอดเน้นนะคะส่วนตารางก็มา29เนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ บางท่านแอดไลน์แบบนี้ไม่ได้เนาะ แอดได้ลง QR code ที่ชุมชนไว้ให้เนาะสแกนมาแล้วก็ติดต่อสอบถาม ได้นะคะพี่น้องจ๋าไลน์ถามทักทายได้นะคะ บางท่านก็บอกว่าเข้าไม่ได้เนาะแอดก็เลยลง QR code ไว้ที่ชุมชนให้นะคะ มาตามต่อกันของวันที่3กันยายน 2565 นะคะพี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปี ควรได้รับคำแนะนำ จากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูกันนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแอดเขียนก่อนนะ วันที่3นะคะ วันที่3กันยายน 2565 นะคะ ฮานอย สูตร มัดรวมนะคะ อันนี้คือรวมทั้งหมด4นอยเด้อพี่น้องจ๋าสำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่นะคะ แอดลง2สูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียวจับไปสายวิ่งสายรูดให้นะคะ แล้วก็มาสูตรมัดรวมนะคะ แอดก็คัดจากสูตรเม็ดเดียวมาใส่สูตรมัดรวมด้วยเนาะ สนใจก็ ดูทั้ง2สูตรนะคะ พี่น้องจ๋าพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ ส่วนในกลุ่มนะคะ สายวิ่งสายรูดเนาะ สายวิ่งสายรูดแอดจะแยกเป็นนอยๆให้นะคะ แอดจะแยกเป็นนอยๆให้แบบนี้นะคะพี่น้องจ๋า แยกเป็นนอยๆแบบนี้เนาะ เมื่อวานก็หลุดปกตินะคะ สนใจทักทายได้เนาะในห้องก็มีหลากหลายแนวทางนะคะ ทั้ง หุ้นนะคะพี่น้องจ๋าหุ้นก็มีหลายตัวเนาะแต่ว่าไม่ครบทุกตัวนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามนะคะ มาดูตัวเด่นในตารางกันว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะแอดก็จะมี2 7 9 1 8 3นะคะ9หรือ6นะคะพี่น้องจ๋า9กับ6ตัวเดียวกันเนาะ ทีนี้เรามาดูตัวที่แอดจับคู่นะคะ จับคู่ก็จะมี91 93 97 98นะคะ ส่วนหลัก2นะคะก็จะมี20เด่นที่9กับ2เด้อพี่น้องจ๋า อย่าลืมใส่99กับ22ไปด้วยเนาะกันเบิ้ลนะคะ21 23 27นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในชุดกันเนาะว่ามีตัวไหนกันบ้าง แนวทางมัดรวมทั้ง4นอยนะคะแนวทางตัวเลขอาจจะหลายตัวหน่อยนะคะพี่น้องจ๋า แต่ก็ลงในคลิปเดียวเลยเนาะ มัดรวม4นอยนะคะ มาในชุดกันแอดก็จะมี37 31 84 01ส่วนในการเบิ้ลนะคะการเบิ้ลก็ไปที่22กับ99นะคะ ตัวเด่นนะคะตัวเด่น22กับ99นะคะทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ทีนี้มาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะเน้นไปในตัวไหนเนาะเผื่อมีตัวที่ตรงใจกับพี่ๆนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นก็คือ93 97นะคะ63 67 6กับ9ตัวเดียวกันแอดเขียนกลับหัวเพื่อป้องกันการลืมด้วยนะคะ23 27เนาะแต่ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็สามารถดูในตารางกำลังวันนะคะ ส่วนในชุดกันเนาะแอดเน้นไปที่37กับ34เอา31นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้เนาะพี่น้องจ๋านำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะ ขอบคุณทั้งหน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มด้วยนะคะแล้วก็ สมาชิกทุกท่านที่แอดไลน์ติดต่อสอบถามทักทายพูดคุยนะคะพี่น้องจ๋าถามข่าวเนาะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ